สวัสดีค่ะแช่ด้วยน้ำเกลือนะคะหนึ่งคือมนเต็มเลยปลาน้ำตาลเกลือค่ะใส่ลงไปเลยมีพริกด้วย เราก็ไม่ได้ไปทะเลค่ะเพราะว่าอากาศไม่เป็นใจแต่ตัวรอมาตั้งมนานแล้วนะตั้งแต่10บโมโนะคะทำกับข้าวอะไเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะรอลูซี่ตืน่นแล้วก็รอดูอากาศนะคะว่าอากาศมันจะโอเคไหมสรุปเราขอดไปทะเลเลยให้มิเซอร์กินที่นี่บ้าน,นะค,ะค่ะเ่้ามา

la ausencia de lluvias y las temperaturas cada vez más elevadas nos están dejando una imagen de los bosques más típica de un otoño incidente que de principios de agosto. Aguas carucifolios que empiezan a perder ahora sus hojas y otros como las encinas y a pesar de verlos verdes se están secando y están sufriendo. Los más afectados son los bosques de las comarcas del Pirineo y que mucho la falta de agua. De mantenerse estas condiciones los expertos auguran en el arroz, el tomate o el maíz están entre los cultivos de la del campo. También sufren los ganaderos que están sacrificando muchas de ovejas en una situación difícil para la Cada 24 horas el presidente de Asaja Pedro lo barato al Ministerio de Agricultura que con mucho cuanto antes es la mesa de hay más ไปทำามิทตัอตดามิเพออีะมาังกนไมพอรีมาทอตี้เวไทำอะไรไม่ได้นะคะงั้นเราก็ไปเก็บพริกจินดาแดงกันค่ะเยอะมากเลย พริกแดงแล้วนะคะเม็ดสวยๆทั้งนั้นเลยเม็ดแบบสวยมากมันแบบอุดมสมบูรณ์มากขอจะเซ็งเลยค่ะไอตัวตุ่นนะมันมาแบบว่าวิ่งรอบไปหมดเลยค่ะต้นกระเพราอะ่ะมันขึ้นมาเต็มเลยลากมันนะคะ แค้นมากจะฆ่าเป็นจริงเลยอิกนะคะแล้วก็อันนี้คือต้นมะรุมนะแล้วก็มันโดนเพลี้ยตัวแดงๆอ่ะตัวแดงๆลเล,ล็กๆมนลงหมดเลยค่ะอิกเนี่ยไม่มีดอกด้วยนี่นะคะตัวเพลี้ยที่มันตัวแดงๆอ่ะนะแล้วมันก็ทําใยด้วยเหมือนแมงมุมเลยค่ะเกาะมะรุมแบบโอ้โหซีดเลยอ่ะเนี่เราเราจะเอามาฉีดยานะคะเยอะมากเลยค่ะเห็นไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเก่งมากเลยนี้อายุเอ็ดอ,อะไรคะเัีวนี้อายุเอ็ดปออ่าเอ็ดปน <c oughs> <c oughs> นี่นะคะพริกที่เก็บมาได้นะถ้าไปซื้อในซูปเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็ประมาณ5ยูโรนะก็ประมาณ200บาทได้นะคะน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำมั้งนะก็ค่อยๆเก็บไปค่ะ เดี๋ยวเข้าตู้แช่แข็งไว้ลูซี่ตื่นมานี่ก็ขอโยเกิดก่อนเลยค่ะหิวตื่นสายนะคะเดี๋ยวนี้แต่ไม่ได้ไปโรงเรียนนี่รู้สึกตื่นสายมากอร่อยไหมอร่อยเก่งมากค่ะเอ้ไมค์คริสต์มาสซีซีอ้ป ได้เวลาพาลูซี่มาเข้าสวนนะคะแย่ yeah, มากเลยค่ะวันนี้ลมแรงสุดๆเลยแต่ก็ต้องทำค่ะเพราะว่าวันนี้ตั้งใจจะทําร้านให้กับปะระขี้นกค่ะเพราะว่าตอนเนี้ยมายาวมากเลยแล้วก็มีผลผลิตนะนะคะพาลูซี่ออกมาทํางานที่สวนแบบนี้นะคะ <Okay. S 1> ก็ต้องเอาขนมเอาน้ำแล้วก็โยเกิรต์ต yeah. ของเล่นมาไว้ให้ด้วยค่ะแต่ลูซี่เขาก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะเขาก็เล่นไปตามภาษาของเขาละคะ่ะคุยกับแม่ด้วยดูนู่นดูนี่นั่นไปเรื่อยๆค่ะไม่งอแงไม่อะไรทั้งสิ้น อย่างที่บอกนะคะที่บ้านจะลมแรงมากมันก็ต้องทำเสาเหล็กนี้ก่อนคะ่ะถึงจะทำเสายาวให้ได้นะคะไม่งั้นนะคะปลิวไปหมดแน่นอนลงมือมทำ<ม>เองทุกขั้นตอนค่ะก็จะเก๊กักลางหน่อยนะคะเพราะว่าทำไม่ถูกคะ่ะไม่รู้จะทำเป็นแบบไหนดีแต่ทุกอย่างก็ถือว่าโอเคออกมาได้สวยแล้วก็ถูกใจคะ่ะก็รอดูกันไปนะคะ ว่ามันจะออกมาได้ผลผลิตเยอะไหมหรือว่าอะไรยังไงนะคะเพราะว่าอากาศมันไม่เป็นใจให้เลยช่วงนี้นะคะลมแรงมากเกือบทุกวันเลยทำร้านให้มาร้านเสร็จแล้วนะคะก็มาลดน้ำผักกันคะ่ะหลูซีเขเช่นกันนะคะอดใจไม่ไหวคะ่ะต้องมาช่วยมามีทำงานคะ่ะ ลูซี่ก็ชอบทำงานแบบนี้นะคะชอบช่วยเขาอันไหนทำได้เขาก็อยากจับอยากทำเองหมดค่ะขอลองทุกอย่างเลย ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะของลูซี่ก็จะเป็นถั่วเลนิสนะคะมันฝรั่งแล้วก็แครอทค่ะใส่ชิโคงหมูเข้าไปด้วยอร่อยค่ะลูซี่ชอบกินมากเลยบรรยากาศดีจังเลย้ไบรรยากาศดีจังเลยชอบไหมคะชอบชอบ 匣. La luna, no. Luna no fue. Pero ya se la luna. Ya. Oh, no está. Muy bien. Ah, no está. Luna, ven. No está. Muy hay, muy hay.